ฟาบาทกลับมาแล้วงั้นเหรอ ฟาบาทโชคดีจริงๆที่ท่านกลับมาได้ ฟาบาทท่านไม่บาดเจ็บตรงไหนสินะคะ อ่ะเราสบายดี ลิเลียกับทีน่าอยู่ไหนล่ะ ท่านลิเลียสบายดี พระองค์กำลังพักผ่อนอยู่อีกห้องหนึ่ง แต่ว่าคุณหนูเลโฟโน่นั้น นางถูกผลข้างเคียงของเวทตัวเองทำให้ร่างกายและไว้ของนางถูกแช่แข็งเอาไว้อยู่ โชคดีที่พวกเราเป็นเผ่าเลือดเลยทำให้นางยังมีลมหายใจอยู่ นิมช่วยพาเราไปหาทีน่าหน่อย ค่ะ ท่านกอร์ดอนโปรดรอสักครู่ค่ะ มีอะไรงั้นเหรอ ราชินีองค์ก่อนต้องการคุยกับท่านค่ะ โปรดตามฉันมา ฮ่า บอกแล้วไม่ฟัง ทำให้ตัวเองกลายเป็นแบบนี้อีกแล้วนะ บอกแล้วไงว่าอย่าฝืนน่ะ พวกเราพยายามทุกวิธีทางแล้วแต่ก็ไม่สามารถรักษาได้เลย แม้แต่แพทย์หลวงประจำวังหลวงก็ยังไม่สามารถรักษาได้ การ์ดใหม่ที่เรารวบรวมมาได้จะมีผลในการรักษา แต่ว่าสามารถใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวัน ซึ่งอาจจะสามารถช่วยให้สภาพร่างกายปัจจุบันของทีน่าดีขึ้น ลองเลยแล้วกัน เอ๊ะ น้ำแข็งเริ่มละลายแล้ว เจ้านี่น่ะสามารถรักษาได้แค่วันละครั้งเท่านั้น เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเข้ามารักษานางทุกวัน รีบหายไวๆนะ เหล่าศพของพวกพลทหารแล้วก็พลเรือนที่เสียชีวิตถูกฝังเอาไว้หมดแล้วค่ะ ส่วนศพของพวกผู้รุกรานพวกเราเผาทิ้งหมดแล้วค่ะ ท่านพี่พวกเราจะทำไงกันต่อไปดีคะ ถึงเวลาที่เราต้องออกจากที่นี่กันแล้วล่ะ แล้วพวกเราจะไปที่ไหนกันคะ ตอนนี้ประเทศรอบๆที่ไม่มีผู้คนก็ถูกทะเลกลืนกินเข้าไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะไปที่ไหน ยาน่าก็จะตามพี่ไป ยาน่า ครั้งนี้น่ะ เราตั้งใจจะพาพวกเธอน่ะออกไปจากทวีปแห่งนี้ กอนดอน นายจะช่วยเหลือพวกเราไหม ฟาบาท การที่พระองค์จะช่วยเหลือผู้คนน่ะ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าท่านก็คือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปแห่งนี้นะ ท่านเป็นผู้ที่มีโอกาสมากที่สุดที่จะช่วยเหลือที่นี่ได้ ท่านอยากจะออกไปที่นี่จริงๆงั้นเหรอ เราน่ะไม่ใช่เซนหลุนสักหน่อย แล้วก็ไม่ใช่เราสัญญาด้วย เราเป็นเพียงแค่ราชินีเผ่าเลือดที่มีความสามารถไม่เพียงพอ ถูกกองกำลังพันธมิตรทำลายประเทศ แถมยังถูกบังคับให้ลี้ภัยเท่านั้นแหละ เราน่ะไม่มีพลังพอที่ช่วยเหลือโลกนี้หรอกนะ เฮ้อ เข้าใจแล้วล่ะ ช่วยไม่ได้ ถ้างั้นฉันเอง จะเป็นคนช่วยส่งพวกท่านไปยังมิติอื่นเอง การสร้างวงเวทสำหรับเคลื่อนย้ายผู้คนจำนวนมากน่ะใช้เวลานาน นายน่ะจะสร้างเสร็จก่อนที่พวกมันจะมาถึงได้หรือเปล่า ถ้าพูดถึงเวทมิติ หรือว่าพวกเวท teleport พวกเราพ่อมดน่ะไม่ได้ไปกว่าพวกเอลฟ์หรอกนะ นี่คือม้วนคัมภีร์ที่สามารถใช้ teleport ไปยังมิติอื่นได้ แต่ก็มีแต่มิติที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมกับการดำรงชีวิตอยู่ของสิ่งมีชีวิตในโลกแห่งนี้หรอกนะ เพราะงั้นฉันขอเวลาอีกสักนิด เพื่อที่จะหามิติที่สามารถเหมาะสมกับการดำรงชีวิตอยู่ได้ ต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่ ประมาณสามวัน งั้นเราจะออกเดินทางในอีกสามวัน ดูเหมือนว่าจะยุ่งมากเลยนะคะ กลับมาแล้วงั้นเหรอ ของบางสิ่งเนี่ยไม่ได้เริ่มขึ้นแล้วก็ไม่สามารถหยุดได้แล้วนะ เป็นไงบ้างล่ะกับการเล่นสนุกในชีวิตและร่างนั้นน่ะ ช่างฉันเถอะ รีบรายงานมาซะ โลกขับเคลื่อนอย่างราบรื่น ความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ทุกอย่างเป็นไปตามที่เธอคาดเอาไว้ อืม แค่นั้นก็พอแล้วล่ะ นี่แหละเป็นแค่การประเมินในแบบตัวเลขเท่านั้น ในอนาคตอ่ะตัวเลขอาจจะยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เจ้าเองก็น่าจะรู้เรื่องนี้ดีอยู่แก่ใจใช่ไหมล่ะ ถ้าข้าจำไม่ผิด โอกาสของเจ้าเหลือไม่มากแล้วนะ ถ้าล้มเหลวครั้งนี้ เจ้าก็ไม่มีที่สำรองในโลกแห่งนี้อีกแล้วนะ ไม่สำคัญหรอก เมื่อวงล้อเริ่มหมุนไปแล้ว มันก็ยากที่จะหยุดนิ่ง เวลาน่ะผ่านไปนานเกินไป ความทรงจำของฉันน่ะเริ่มเลือนลาง ฉันน่ะต้องเริ่มทำภารกิจนี้ให้เสร็จก่อนที่จะลืมมันไปทั้งหมด ดังนั้นนี่น่ะเป็นโอกาสสุดท้ายของฉันแล้ว หากครั้งนี้ฉันล้มเหลว ความพยายามทั้งหมดที่ทำมาก็จะสูญเปล่า อ่ะ เข้าใจแล้ว ถ้างั้นก็แล้วแต่เธอเถอะ สุดท้ายแล้ว ฉันเองก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเธอนี่